รบกวนบูธอื่นเขา
อ่าถูกต้องครับผม ใครเอ่ย
มาใครอยากเล่นเกมอ่า
มาเลย อ่ะชื่ออะไรเอ่ย
เปียโนชื่อน่ากดมากครับผม
ผมว่าจะเล่นอยู่
เปียโนอยู่อยู่ชั้นอะไรแล้วครับ อะไรนะอ๋อยังไม่ได้ถามมสามมีมสามครับ
ขึ้นมสาม
เปียโนอยู่มสาม
อ่า
เอาอยากเรียนสายอะไรก่อนสายวิทย์หรือศิลป์ครับ
ศิลป์อะไรครับภาษาหรือว่าศิลป์
สายศิลป์
อ๋อศิลป์ภาษานะอ๋อโอเค
ศิลป์ภาษา
คือมันมีศิลป์คำนวณกับศิลป์ภาษาไงอ่า
เออเอาละ แล้ว
คำถาม
คำถามดีกว่าคำถาม
เข้าคำถามดีกว่าครับ
รู้จักหมากปริญไหมครับ หมากปริญอยู่มรังสิตนะครับใครอยากเจอพี่หมากมาเดินเล่นในมรังสิตได้
ครับผม
นะฮะ
รับรองครับไม่เจอแน่นอนช่วงนี้คิวแน่นถ่ายละครเยอะ
มาบ้างมาบ้างอยู่มาอยู่มา
เอามาบ้างมาบ้างนะอ่ะคำถามอยู่ว่าอะไรครับ
คำถามว่าพี่หมากปริญเรียนคณะอะไรครับ เป็นคณะที่ วันนี้ต้องใบ้ทุกคนเลยเป็นคณะที่
เกี่ยวกับอยู่บนฟ้า
เป็นเจ้านายเป็นเจ้านายเป็นเจ้าเอาบริหารบริหารอะไรครับบริหารของเป็น
คุณคุณภาคนี่ผม จะรู้ไหม
business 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 อ่าบริหารธุรกิจเก่งมาก
อ่า คุณคุณแม่ขนาดนี้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ายังไงอยู่อ่ะ
ผมว่าให้ไปเลยดีกว่าให้ไปเลยอยากถ่ายรูปกับใครในนี้ไหมครับ
อ่ะ
โอ้ถ่ายรูปกับพี่ด้วย รู้จักพี่หรือยังรู้จัก ก็อ่า
ถ่ายรูปร้องร้องเพลงได้ไหม
ไหนย้อนร้องเพลงได้ไหม ไม่ได้
ถ้าถ้าร้องไม่ได้ขอท่าเต้น
เต้นกับพี่ก็ได้มาเต้นกับพี่
อ่าเต้นเต้นด้วยกันมา
เคยดูเอ็ม วี พี่ยัง อ่ะหนึ่งสองสามเขาเรียกว่าโกรธไหลยัง
อ่าโอเค
จบจบเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณครับ
มีใครพูดอะไร
เออเปลี่ยนเปลี่ยนกันบ้างมั้ย
โอเคเปลี่ยน
ครับเปลี่ยนดีกว่า
เหลือของรางวัลอะไรบ้างเอ่ยตอนนี้
อ่ะของรางวัลเหลือเยอะมาก มีนี่ฮะสมุดครับผมแล้วก็มีถุงผ้าของเรานะ
อ๋อ ได้ครับเราจะมีเกมอะไรอีกนะมีคำถามอีกไหม
คำถามคือ
หมดแล้ว
คำถามหมดแล้วครับ
เอางี้ใครมีใครมีอะไรอยากจะถามเรื่องคณะไหมดีกว่าเรื่องการเรียนเรื่องอะไรอย่างนี้ถามได้เลยนะ
อ่าครับผม
เดินเข้ามาได้เลยครับ
เดินเข้ามาเลยครับใครที่กล้าเข้ามาเราก็กล้าให้ของเหมือนกันฮะ
ครับ
เข้ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับรังสิตเข้ามาเลย
มามามา
เห็นตบตาแล้วนะมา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 
เมื่อกี้น้องเขามองมองมาอยู่
เอาเลยครับ มีคำถามไหมครับ
อ่า ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟ้านะครับ
อยากถามอะไรเกี่ยวกับมรังสิตหรือเปล่า
มอรังสิตมีคณะอะไรบ้าง
มอรังสิตคณะมีคณะอะไรบ้างครับพี่อู๊ด
อะไรครับ มอรังสิตมีคณะอะไรบ้างใช่ไหมครับ ยี่สิบเก้า คณะด้วยกันนะครับแบ่งเป็นเอ่อรายภาควิชาด้วยกันนั่นก็คือปริญญาตรีมี เก้าสิบเก้า วิชาอ่าแล้วก็ปริญญาโทนะครับที่ สามสิบหก แล้วก็ปริญญาเอกมี เจ็ด วิชาด้วยกันครับ
ถ้าน้องอยากรู้ว่ามีคณะอะไรบ้างเชิญรับสมุดเลยครับผม
อ๋อ ที่หลังที่หลังคุณช่วยผมเร็วกว่านี้ก็ได้นะ
โอเคโอเคได้ได้
ผมนั่งนึกตั้งนานเหมือนกันนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องฟ้าครับผม เจอกันนะที่มอรังสิตนะน้องฟ้า อ่ะเริ่มเริ่มหนีพวกเราไปแล้วครับอย่าหนีอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีครับยังมีของรางวัลอีกมากมายนะครับ
ใช่ใช่ถ้ามาถามเราแจกของรางวัลเลยอ่าสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร อะไรนะ
มีนมีนช่องเจ็ดนะฮะคนนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ มี มาจากโรงเรียนอะไร เตรียมน้องเหมือนกันโอ้เด็กโรงเรียนที่มาเยอะมากครับ เรียกว่ามามาหาของฟรีจากในงาน <laughs> พูดเล่นพูดเล่น เต็มเลยเต็มเลย เรียนนิเทศถามว่ายาก อ่ะ
คือเรื่องข่าวนี้ก็นิเทศกันหมดเลยนะ
ใช่
เอาเป็น
ค่ะสำหรับแนทแนทว่าไม่ยากนะคะถ้ายิ่งถ้าชอบเนี่ยมันง่ายเลยอะแล้วก็เหมือนวิชาการสำหรับใครที่แบบเหมือนแบบไม่อยากเน้นวิชาการมากอยากที่จะแบบออกแบบทางสายศิลป์อะไรอย่างเงี้ยมาเรียนนิเทศมหาวิทยาลัย ชอบสนใจใช่ไหม โอเค ต้องต้องนิเทศมอรังสิตเท่านั้นนะ
ใช่ใช่ คือแบบจะได้ปฏิบัติงานแบบตรงๆเลยใช่ไหมจะได้เอาลงมือทำกันแบบง่ายๆแบบสนุกสนุก
ครับผม ต้องครับถ้าอยากเรียนนิเทศรับซองไป อ่านคู่มือเลยครับผม
คุณคุณใช้คำว่าน้ำตองนี่ผมนึกว่าป่าแล้วเนี่ย
รับรับกระเป๋าครับรับกระเป๋าไปศึกษาได้เลยครับผม
อ่ารับรับกระเป๋าไปดู ถ่ายรูปให้หน่อยครับเพื่อนอยู่ไหนครับ
ถ่ายรูปหน่อยเร็ว
เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ่ายใกล้ๆก็ได้ครับ
ถ่ายถ่ายรูปให้น้องเขาหน่อย
พวกพี่